ป๊าดอีพ่ออีแม่โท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 มีแต่เกลืออ้อยต้อยค่ะ พื้นนาสีขาวที่กว้างไกลยาวอาดลาดสุดสายตาที่เฮายืนอยู่ตรงนี้นะคะ มันก็คือนาเกลือนั่นเองค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเฮาอยู่สมุทรสาคร สมุทรสงครามหรือว่าเพชรบุรี เพื่อนๆคิดผิดแล้วจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆมิตรรักแฟนเพลงและนักเลงคีย์บอร์ดทุกคนนะคะ มื้อนี้เฮาพาทุกคนมาเที่ยวนาเกลือค่ะ ถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่เฮาได้มาชมนาเกลือแล้วก็วิธีผลิตเกลือ แบบเบื้องลึกเบื้องหลังชนิดที่ว่าติดคันแท่ติดขอบเตากันเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้เฮาอยู่ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ แม้นแล้วจ้าฟังบ่ผิดนะคะอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะอำเภอนี้มีชื่อเสียงที่โด่งดังมากๆเลยนะคะ คนส่วนใหญ่ฮู้จักบ้านดุงจากเรื่องราวความเชื่อปาฏิหาริย์ความลึกลับ มิติพิศวง เรื่องราวเหนือธรรมชาติของเกาะคำชะโนด วังนาคินดินแดนศักดิ์สิทธิ์ถิ่นพญานาค อันเชื่อว่าเป็นจุดเชื่อมต่อของเมืองมนุษย์กับเมืองบาดาล เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีประทุมมาพญานาคราชผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาลนั่นเองค่ะ ปาฏิหาริย์และเรื่องราวเหลือเชื่อหลายๆอย่างได้เกิดขึ้นค่ะ จนเฮ็ดให้มวลมหาประชาชน จากทั่วทุกสารทิศหลั่งไหลมากราบไหว้สักการะ ขอพรด้วยพลังศรัทธาและความเชื่ออยู่อย่างบ่ขาดสายนะคะ คำชะโนดอำเภอบ้านดุงก็เลยนับเป็นอีกหมุดหมายหนึ่งค่ะ ที่นักแสวงบุญแสวงโชคแสวงลาภตั้งหน้าตั้งตาอยากจะมาเยือนสักครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ว่ามื้อนี้ค่ะเราจะพาทุกคนมารู้จักอีกมุมหนึ่งของบ้านดุงนะคะ มุมที่สะท้อนให้เห็นภาพพื้นนาอันขาวอกโลก ภาพที่คนกำลังจุฟืนจำนวนมหาศาลใส่เข้าไปในเตาขนาดใหญ่ ภาพที่คนกำลังกวาดต้อมเกลือไว้เป็นกองเต็มทุ่งนา ภาพที่คนกรอกเกลือใส่กระสอบ แบกใส่รถเพื่อที่จะเอาไปขาย ซึ่งภาพต่างๆเหล่านี้นะคะก็อยู่คู่สังคมบ้านดุงมาตั้งแต่รุ่นปู่สังกะสาย่าสังกะสี สืบทอดกันต่อๆมารุ่นสู่รุ่นจนฮอดปัจจุบันค่ะ มาค่ะ บัดทีนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปเบิ่งกรรมวิธีในการเฮ็ดเกลือค่ะ ก่อนสิออกมาเป็นเกลือถุงเกลือแกง หรือว่าเกลือเอาไปใส่ต้นไม้ที่เราเห็นๆกันเนี่ย เขาเฮ็ดจั่งใดนะคะ อยู่นี่เขาเฮ็ดทั้งสองแบบเลยค่ะ ทั้งแบบเป็นนาเกลือนะคะ แล้วก็แบบเป็นโรงต้มเกลือนะคะ โอ้โห นับว่าเป็นความเฉลียวฉลาดของบรรพบุรุษนะคะ ที่สืบทอดกรรมวิธีเฮ็ดเกลือนะคะ มาจนถึงรุ่นปัจจุบันนะคะ ซึ่ง เอ่อ คนปัจจุบันก็ได้ต่อยอดนะคะ เฮ็ดให้มันง่ายขึ้นสะดวกสบาย ได้ผลผลิตที่ดี มีคุณภาพ แล้วก็ปริมาณที่หลายขึ้นจากสมัยเก่านะคะ เห็นผลึกขาวๆเต็มเดินแบบนี้ บ่แม่นไร้ค่าเด้อค่ะ ถ้าได้รู้รายรับของชาวนาเกลือแต่ละเดือนแล้วนี่ จะโอ้โหเลยค่ะ นี่มันทองคำขาวชัดๆเลยเจ้าถิ่นเพิ่นจะพาไปละ ไปค่ะ บัดทีนี้เราจะตามไปเบิ่งกรรมวิธีในการผลิตเกลือนะคะ ที่เราเคยกินเกลือเข้มๆนี่เคยเห็นบ่ว่ามันมาจากไหนนะ เฮ็ดจั่งใดจั่งได้เป็นเกลือนะ นี่ก็เพิ่งเคยเห็นคือกันนะ นี่ เว้าสู่ฟังนำแหน่ว่าเฮ็ดแบบใด เฮ็ด เฮ็ดอิหยัง
เฮ็ดแบบใดล่ะบัดนี้ว่าให้เพิ่นว่าไงไม้ใส่เตาครับ เพื่อไฟมันลุกเพื่อเอาความร้อนมาให้ให้น้ำมันเดือดอันเป็นเกลือตกผลึกนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็ประมาณแต่แต่ตีห้าครับแต่ตีห้าฮอดทุ่มหนึ่งครับ
ป๊าด ตีห้าฮอดทุ่มหลายชั่วโมงอยู่เนาะ
ครับต้มแล้วน้ำน้ำมันจะน้ำจะแห้งลงไปเรื่อยๆ
จ้า
เราเหลือประมาณน้ำจะเหลือประมาณนี้น้ำนี่ประมาณห้าพันลิตรหม้อหนึ่ง
อืม โอ้ ห้าพันลิตร
ถ้าหม้อเก่าก็บวกขึ้นไปอีกสองสามร้อยลิตร
จ้า
พอถึงมื้อแลงแล้วน้ำมันแห้งลงไปแล้วได้ได้ที่ก็มื้อเช้ามาตักออกก็ประมาณนั้น
โอ้ จั่งสิได้เป็นแบบนั้นข้าม
ครับ
ข้ามมื้อข้ามคืน ใช้เวลาเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงพู้นตั่วคันว่าใส่
ครับ ถ้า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 เร่งๆสิถ้าเกลือมันเร่งเราก็ตักขึ้นเลยตอนนี้ แต่ว่ามันเขียวโพดคนเมื่อย
<laughs> จั่งมันร้อนเนาะ
ครับ แม่นครับ
จ้า เอา บัดทีนี้เราสิได้เห็นวิธีแบบว่าส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ได้เห็นเด้อ คนภายนอก
เพราะมันร้อนนะครับระวังนะครับ
จ้ะ นี่ โอ้ทั้งทั้งขานี่คือเขาโกยขึ้นมาหรือว่าเขาจะอัน
เราเรา เราต้องคาดขึ้นมาครับคือ
อ๋อเขาขาขึ้นมา
ถ้ามันจะติดมันจะเป็นเกลือแผ่นตัวนั้น
อ๋อ
กินมันกินหม้อ
จ้า
ครับ หม้อเกลือลูกหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสองปี ถ้าใส่ใจอันนี้ก็พฤษภานี่ก็สี่ปี
โอ้ คือได้อยู่โดนกว่าหมู่เป็นวัสดุหยังค่ะเหล็กบ่
ก็ เหล็กครับ เพราะว่าถ้าใช้สแตนเลสไปแล้วราคาเกลือก็ราคาเกลือก็ส่ำกันกับเหล็กนะครับ
อืม
ที่แพงซื่อเพราะว่าหน่วยหนึ่งก็ตั้งสี่หมื่น
โอ
สี่หมื่นเงินไทย
้
อันนี้ อันนี้จะตกลูกละสองหมื่น
จ้า
สองหมื่นบาท
บ่ธรรมดา
ครับ
น้ำนี่คือเขาสูบขึ้นมาจากจุดใดคะ
แม่นครับจากใต้ดินครับ จากสร้างอยู่ข้างหลังครับ ประมาณ
โอ้ เป็นบ่อบาดาลนี่
แปดสิบ ประมาณแปดสิบเมตรอะจากใต้ดิน
อืม
ได้แล้วครับ
แบบจ้ะแบบต้มกับแบบตากต่างกันบ่คะหรือว่า
ตากนี่ ตากก็คือเอาน้ำจากใต้ดินมาแต่หม้องเดียวกันนี่ล่ะ แต่ว่ามันสิใช้เวลาอยู่ประมาณสิบสองถึงสิบห้ามื้อ้
จ้ะ โอ
ครับ
แต่แต่อันนี้คือมื้อเดียว
ครับ
ประมาณมื้อบ่ถึงสองมื้อ อืม โอเค เยี่ยม บ้านดุงบ้านดุงมีแต่เคยกายเนาะไปคำชะโนดเห็นแต่ขายเกลืออยู่ทั้งข้างนะคะบ่เคยเข้ามาเห็นวิธีแบบนี้เลย ดีมากๆเลยขอบคุณหลายๆนะคะพี่ขอบคุณค่ะ พี่ชื่อหยังค่ะ
ชื่อเอครับ
พี่เอนะคะ พี่เอเป็นผู้มาให้ความรู้กับเฮาในมื้อนี้นะคะ ไปค่ะทุกคนมาที่นี่หลังจากที่เฮาเบิ่งเตาหลอมเตาเขาเอิ้นเตาหยังเตาต้ม เตาต้มเกลือแล้วเฮาจะลงไปเบิ่งตรงหน้าเกลือนะคะนำทีมพุ่นละหัวหน้าเอเพิ่นพาไป <laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ได้หยังกินน้อ โอ้ยหนูกะตำบักหุ่งคือกันก่อนนี้มาฮอดนี่ กินแต่ตำบักหุ่งหังพี่พี่
คันว่าตำบักหุ่งก็บ่แล้ว
มาแต่หนองวัวซ้อจ้าบ่เคยเห็นหน้าเกลือ
เที่ยงแล้วบ่าย อ๋อ บ่
แล้วที่นี่ก็เลยบอกพี่ว่าพาเบิ่งเนี่ย
อ๋อ จ้านี่ล่ะเฮ็ดจังซี่ล่ะ
เคย โอ้อันนี้ก็สิเป็นเกลือต่อไปแม่นบ่คะเนี่ย
แม่นจ้าน้ำเค็ม
บ่ต้องสีขาวแม่นบ่นึกว่าหนูนึกว่ามันน้ำขาว
ตัวนี้เอาน้ำลงไหม น้ำลงไหมร้อยมันเป็นเกียร์
น้ำเข้ามาแต่ไสค่ะ
น้ำก็มาแต่บ่อนี่ละใต้ดินนี่ละดูดมาคือพวกต้มมันละ
อืม
นี่เป็นเกลือแล้วก็สิเป็นจังซี่ อันนี้อันนี้ปล่อยน้ำใส่ไหม
จะอันนี้อันนี้หัวกะมือแรกบ่ค่ะ
มือแรกลงน้ำนี่นี่ซุ่มมันลงโดน
บ่จ้าอันนี้เก็บไปแล้วอันนี้ซุ่มเก็บไปแล้ว
ซุ่มนี่หัวก็ได้สามสี่มือนี่นี่ซุ่มนี่กำลังเริ่มเป็นเกียร์นี่
อืม อันขาวๆทั้งหลังเฮานี่จักมือแล้วค่ะ
คือกัน
เป็นสิบมือแล้วจ้ะ
โอ้เป็นสิบ
ใส่ตัวบนถึงตัวนี้บนถึงดอก
อ้าวเริ่มเริ่มสิบ่แม่นมานำกันแล้วเด้อบัดนี้
แม่นบ่ถึง มันถึงสิบมือมันก็แปลสิได้เก็บ
ฝนตกวันที่ยี่สิบสาม หลังฝนตกมันก็สิเปิดเป็นสิบเลยเด้มื้อนี้วันที่สิบสิบกว่าแล้วได้
ซุ่มมันสิเป็นเกียร์ก็มี
มันก็สิเข้มไปตั้งแต่เป็นน้ำพี่ละว่าติ
น้ำ
<laughs> ซิมเบิ่งดูหนูซิมเบิ่ง
น้ำซุ่มเพิ่นต้มหั่นล่ะ
อ๋อแต่ว่าของเฮาตากเอาเนาะพ่อ
แม่นเฮาบ่ได้ใส่ฟืนพวกนั้นใส่
จ้า
เป็นเกลือตาก
ฟืน
อืม
พวกนี้ใส่แดด
จ้า
ใส่แดด
แบบใดเข้มกว่ากันพ่อว่า
เกียร์บ่ห่วยว่ามันคือกันอยู่ดิใส่เออใส่หลายก็ลองดูตอนนี้ก็ได้
จ้า คือยันนะ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าอันนี้คือสิใช้เวลาโดนกว่าซื่อๆ
แม่นมันใส่ฝุ่นเด้ใส่เส้นฟ้าฝุ่นเด้
อืมจ้า ดิ ซุ้มต้มคือมาตักเอาสัน
เอ๊ะ
เอามีเดินเหรอ
คนละเกลือเดียว
อ่า
นี่กองนี่คนน่ะกองมัน
คนละสูตรเดียว
แบบแบบนี้เฮากันเกลือยังค่ะ
เกลือตากจ้ะ
เกีย เกียบักเมก
เกลือเม็ด
เกลือสมุทรเกลือบักเม็ก
อ่าเกลือสมุน
อืม แล้วแบบต้มนะคะ
เกียต้ม
เว้านำบ่บ่ได้เพราะว่าบ่เคยเฮ็ดคือกันนี่ครั้งแรก
อ๋อสมทาง ว่าเออเออเปิดซิ่ง
ครั้งแรกมื้อแรก
มา
เพราะว่าบ้าน
มามือแรกถือไทยเลย
บ้านอยู่ชัยภูมิพุ่นล่ะ
กูบ่รู้จักเกียสีเทาไหม
อ๋อค่ะ
บัดนี้เลยมาหารับจ้างทำงานเลยมาหัดเฮ็ดอืม
อันตู้
จ้า
ตู้หนึงมาหาเกียสีเทาไหม
กับมื้อแรกครั้งแรกบัดนี้เลยเว้านำบ่เป็นเออเว้านำผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่น
ง่วงว่ากูนี่แหละครับว่ากูซี่ใส่ดอกเกีย
<laughs>
กูซี่ใส่ดอกเกีย
อันเก็บเกลือไปจังไดอันอันหัดเก็บเกลือยากว่าเลย
ซื้อเสย
จนถือยิ่งไข่
ตู้ก็บ่รู้จักเราก็บ่รู้จักคือกัน
เออจะถือยังไงเอามา
จะมาได้สองสามเที่ยแล้วอยู่น่วงท้องน่วงใส่เบิด
อืม
คุณเดชคุณเบิ่งตอนเพิ่นกวาดอยู่พุ่นน่ะเบิ่งละตอนกวาดน่ะ
ป๊าด จ้า
จ้าตอนกวาดขึ้นก็เป็นซั่นล่ะ
โอ้น้ำนี่การที่จะได้เป็นเม็ดเกลือนี่น้ำไม่ได้แห้งออกเบิดแมันบ่ค่ะ
บ่ค่ะ
โอ้หนูนึกว่ามันน้ำแห้งออกเบิดจนมีแต่เป็นผงเกลือ
ต้องต้องไว้ ไว้ไว้ข้างล่างน้ำ
นี่ไงเขาขุดขึ้นมาเป็นกองแล้ว
อืม อืม
จ้าเอาเอาเอาขึ้นมาจั่งซั่นแล้วเวลาเขาเจ้าตักใส่ด่างเขียวเขาเจ้าก็จะละสาดน้ำล้างไปนำ
จ้า
ก็จะสีใสออกสินะ
มันจะออกสีพุ่นผมมันจะออกสีก่อนอยู่
อืม ไปเฮาย่างไปทางพุ่นจักหน่อย ไปเบิ่งตอนเพิ่นขวด
น้ำมันเป็นน้ำขี้เลนจ้ะมันเลยดำ
จ้า
เกลือก็มีแต่เกลือ
อืม เริ่มตกผลึกแล้วเศร้าเบิ่งดูเนาะ
แล้วเราบ่ได้นั่น
จ้ะ
มีขึ้นตาเศร้าไป
<laughs> เดี๋ยวไปเศร้าตัวนั้นขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณค่ะ เศร้าดูสิเศร้าดูสิให้พี่เอเราไว้เนาะเงาซะเบิ่ง เจ้าทิน อ้าว อันนี้ประมาณจากมือเนี่ยพี่จากประสบการณ์ คิดว่า พอสิบมือไปสี่หามือสี่หามือเกือบแห้งขนาดนี้เลยเหรอ เศร้าเศร้าเศร้า เศร้าขึ้นมาสู้เบิ่งดู ว้ายยังไง <laughs> นี่ป่าขวัญขึ้นหน้าเขาวะ เอาแข็งเป๊กเลยบ่ อ๋อเป็นเกียรติโอ้ นึกว่ามันจะเป็นอันผงผงคือไส้แบบหอบมากเลย ใบน้ำเกลือบ้าง หนูมาเข้าน้ำเกลือเลยเลย จิ้มกันอื้อหือ โอเคอืมเกลือทั้งน้ำ ที่กำขึ้นมากเลยนะคะ
เป็นเกลือโรงงานซุม
บ่ได้เอาไปเฮ็ดกินมันบ่
บ่บ่ แต่ว่าลางคนเขาก็เอาไปกินอยู่
โรงงานเขาเอาไปเฮ็ดหยัง
ก็
ดองนั่นดองนี่หยังบ่
ดอง ดองเฮ็ดกระจกแหน่เฮ็ด
กระจก
แม่น
กระจกเฮ็ดจากเกลือบ่
แม่นกระจกซุม
อ๋อ
ซุมกระจกซุม นี่พอพัสลอนก็มีส่วนผสมของมันเบิดเลย
บ่ โอ้บ่น่าล่ะเอามาจั่งซี้บ่เปื่อยบ่ถูกกัด คือก็กัดอยู่คือกัน
ก็มันก็แตกแล้วมันถูกแดดคักคัก มันก็ส่วนผสมมันหลายอยู่
อันนี้เป็นผลึกหนาเลย
เอาเข้าโรงงาน มันสิเป็น มันสิเก็บ
อีกบ่โดนก็คือสิขวดได้แล้วเนาะอันนี้เนาะหมกซ่อง
แม่น ขายนำตลาดเราซื้อแหน่ไม้ละเจ็ดแปดร้อย
ว่า โอ้เป็นเม็ดเม็ดเลย เกลือคักเกลือแน่ เกลือคักเกลือแน่ทุกคนเอ้ย
ส่งมาพร้อมกันมีกระสอบเต็มตลาด
อ่ะ
มีคนเก็บขึ้นไปย่อแล้ว
อืม
อุ๊ยสุดยอดมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะสุดลูกหูลูกตามีแต่เกลือนะคะทั้งที่เป็นน้ำแล้วแล้วก็เป็นกองแล้วก็เป็นกระสอบนะคะที่เป็นโรงงานที่กำลังต้มอยู่ทวนๆอยู่พู้นก็แม่นเด้อค่ะเห็นควันดำๆฟากไปพู้นน่ะค่ะเป็นจั่งใดกันบ้างค่ะเพื่อนๆทุกคนได้เห็นการเฮ็ดเกลือทั้งสองแบบแล้วนะคะทั้งแบบต้มเอาล่ะค่ะทั้งแบบใส่พลังงานแสงอาทิตย์ตากเอาจั่งซี้นะคะพูดถึงว่าเกลือเนาะก็เป็นเครื่องปรุงที่อยู่คู่ครัวของคนทุกทุกคนทุกๆบ้านเลยล่ะค่ะหลายๆอย่างถ้าบ่ใส่เกลือนี่บ่แซ่บเดะนะคะแล้วเราก็เพิ่งรู้มื้อนี้ค่ะว่าเกลือนี่ใช้ในเอ่อกระบวนการต่างๆของโรงงานอุตสาหกรรมพร้อมนะคะบ่ว่าจะเป็นเฮ็ดเหล็กเฮ็ดกระจกเฮ็ดท่อหรือว่าอ่าด้านอื่นๆนะคะเคยคิดแต่ว่าเอามาปรุงอาหารนะคะ <laughs> เออคิดว่าเอามาหมักเอามาถนอมอาหารแบบนี้นะคะบ่รู้ว่าเฮ็ดอันอื่นได้พร้อมเนาะแล้วก็เป็นอาหารสัตว์ได้พร้อมเด้อค่ะ <laughs> เกลือนี่ถือว่าเป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งนะคะที่นอกจากจะให้รสชาติเค็มแล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายพร้อมนะคะถ้ากินในปริมาณที่พอเหมาะเนาะบ่แม่นกินหลายเกินไปถ้ากินมากเกินไปไตก็ถามหานะจ๊ะ <laughs> นี่แหละค่ะนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของอำเภอบ้านดุงนะคะที่หลายๆคนอาจจะบ่มีโอกาสได้มาสัมผัสซึ่งเฮาเองก็คือกันอายุเกือบสี่สิบนะคะเพิ่งมาได้สัมผัสนี่ล่ะ <laughs> มาบ้านดุงก็บ่อยบ่อยมากจนนับครั้งไม่ถ้วนนะคะเคยแต่ขี่ผ่านไปผ่านมาก็เห็นขายเกลือเรียงรายตามข้างถนนแต่บ่เคยเข้ามาแบบนี้เลยค่ะมื้อนี้ก็มีถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ การเฮ็ดนาเกลือก็ เรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่เฉพาะถิ่นเนาะ บ่แม่นว่าหม้องใดก็เฮ็ดได้เด้อค่ะ อยากไปเจาะเอาน้ำอยู่นาเจ้าของมาเฮ็ดจั่งซี้ก็เฮ็ดบ่ได้เดะ ถ้าบ่มีสายแร่เกลือนะคะ ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวบ้านดุงค่ะ ที่มีแร่เกลืออยู่ใต้ผืนแผ่นดินของเจ้าของนะคะ นับเป็นทองคำขาวของชาวบ้านดุงค่ะ ที่ดูดขึ้นมาผลิตเกลือเท่าใดก็บ่เบิดนะคะ หลายชั่วอายุคนแล้วนะคะ มื้อนี้ดีใจมากๆ ดีใจสุดๆอีหลีค่ะ ที่ได้มาพบมาเห็นมาสัมผัสนะคะ ก็เลยอยากถ่ายมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำนี่ล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ